สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Bleach Eternal Soul นะครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอิชชินกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ตั้งหน้าตั้งตารอมานานนะครับที่จะมารีวิวตัวละครตัวนี้นะ วันนี้นะผมก็ได้ทำการอัพอาวุธที่มันเพิ่มค่าพลังโจมตีเนี่ยสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู status กันนะ พลังจะอยู่ที่ 190,000นะครับ อ้าวทำไมมาที่โยรุซะได้ นี่ครับพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 204,000 นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าอัพสุดไปมากกว่านี้เนี่ยก็ยังได้นะครับ แต่ต้องรอเศษเพื่อที่จะทำ6ดาวนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดอีก 80 เซนนะ โอเคครับ พลังโจมตีจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ status นะ ค่า status ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอัตราคี 66% อัตราทะลวง 40% อัตรา damage 69% นะครับ อันนี้ก็แค่ตัวมันเองนะ แล้วก็จากโซยังไม่มีนะโซยังไม่เพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับว่าอิชินตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่อันดับตรงนี้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟของผมเนี่ยได้มีการรวมอีกรอบนะครับ จากเซิร์ฟ 73 เนี่ยไปจนถึงเซิร์ฟ 109 เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยแต่เซิร์ฟ 109 เนี่ยคือในหน้าอันดับตรงนี้เนี่ย ไม่มีใคร ไม่เห็นอ่ะ ผมไม่เห็นใครที่อันดับเลยเซิร์ฟ 109 นะ เนี่ย ดูก็จะเห็นแค่คนเดียวนะครับ ที่อันดับที่ 15 นะครับ ที่เขาจะอยู่เซิร์ฟ 107 นะครับ เนี่ย 109 เจอแล้ว1คน 109 อันดับพลัง 16 นะ คนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นอันดับที่ 1 นะ น่าจะคนนี้หรือเปล่าเนี่ย แต่ก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะรวมเพิ่มนะของเซิร์ฟผมนะ ตั้งแต่เซิร์ฟ 73 ไปจนถึงเซิร์ฟ 109 นะถือว่ารวมเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็ตกมาอันดับที่ 5 เลยนะ โอเคครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อันดับนะ ตอนนี้ก็ มีคนถึกๆเนี่ยไต่ขึ้นมาใน arena เยอะแล้วนะ ก็ไม่เยอะแล้วครับ มันคือมีไม่กี่คนนะที่ถึกๆอ่ะก็จะมีอันดับที่ 8 นะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ อันดับที่ 12 เอ้ย 11 คนนี้นะครับ สองคนนะครับที่ผมมองว่าถึกนะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ ผมอยากจะตีในนี้นะ ถ้าหากว่ารีเจอนะ คนนี้ถึกไหมอ่ะ คนนี้ไม่ถึกนะ ไม่ถึกครับ ดูแบบนี้เนี่ยมันจะถึกนะ แต่ไม่ได้ถึกเลยนะครับ ไม่เลยนะ เดี๋ยวเราเจอคนนี้พอดีนะครับ อันดับที่นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า อิชินเนี่ยทำอะไรได้นะครับ โอเคครับ เราโหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกว่าแหลกๆนะ แหลกอีกละ โทรศัพท์ โอเคครับ ให้หุ่นบัฟไปก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยไอเซนอะไรนี่มันโทเซนนะครับ จิ้มไป นะครับแล้วก็ เนวทีมไปนะครับแต่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยถึกเลยยังไงเนี่ย คือเหลือแค่นี้แล้วอ่ะจะตายแล้วอ่ะ อ้าว ผมว่า ไม่ใช่ละแบบนี้ ทำไมเขาไม่เหลือสัก4ตัวหลังจากที่ซุยฟง ulti เนี่ย นี่คือเขาตายหมดเลยนะ หลังจากที่ซุยฟง ulti อ่ะ เอาจบแล้วแบบนี้คืออะไรกันครับเนี่ย งั้นก็มีแค่คนเดียวงั้นนะครับ ถ้าจะยืนรับ damage ไหวนะ ก่อนดับที่8อะเต้ยมุกเซลอ่ะ เดี๋ยวผมขอรีหาก่อนว่ามันจะเจอไหม เอาแต่ใครมาก็ไม่รู้นะครับซึ่งเขาไม่ได้ถึกมากอ่ะ คนนี้น่าจะถึกอยู่นะมีป้าอุโนนะเสียขาวนะครับ ป้าตัวนี้เนี่ยถ้าทีมไหนมีนะผมจะมองว่าเอาถึกไว้ก่อนนะแล้วก็ต้องเปิดหอเต่าด้วยนะ ป้าเสียขาวตัวนี้เนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะในทีมถึกนะในทีมตั้งรับนะครับ โอเคครับตามด้วยอุ่นคิโอล่าไปนะครับ ขอให้ยืนเหลือสัก3ตัวได้ไหม 3-4 ตัวก็ได้นะครับหลังจากที่ซุยฟง ulti น่ะ นี่ซุยฟงมันแรงไปหรอ อิชชินยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะ โอเคครับเหนียวทิ่มไป20กว่าล้านนะได้แน่นอนครับตะกี้เนี่ย โอเคครับเยี่ยมเลยนะครับตายหมดเลยนะ <laughs> ไม่รอดนะครับเนี่ยอะไรเนี่ย ผมว่ามันต้องตีคนที่ชื่อเต้ยมุกเซลแล้วแหละ โอเคครับเจอพอดีนะ มาครับทีมคนนี้เขาถึกแน่นอนนะ ไปครับรอบนี้เราได้เห็นแน่นอนครับอิชินนะ อิชินเนี่ยหลังจากที่ปาดแถวใดแถวหนึ่งไปนะครับเขาก็ จะ active เลือดไหลนะครับบนตัวศัตรูนะครับที่ติดอยู่เนี่ย ให้ทำงานทันทีนะครับ1ครั้งนะซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วก็เลือดไหลจากเนลแล้วก็ซุยฟงเนี่ย มันเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะครับคือโดนทีนึงเนี่ยตัวที่อยู่ข้างๆแถวที่อิชินไม่ได้ไปสับเนี่ยเลือดเหลือต่ำกว่า 60% นะตายแน่นอนครับ มาเนลทิมไปครับ โอเคครับ20กว่าล้านนะรอบนี้น่าจะได้อยู่นะผมว่าเพราะว่าตัวเขายังไม่ตายนะ โอเคครับแบบนี้แหละ นี่ครับเห็นไหม แล้วก็มันแหลกอะแหลกโคตรเลย อะไรก็ไม่รู้อะผมว่าตอนนี้นะ นี่เห็นไหมครับตะกี้เนี่ย ทีมเขาเหลือ5ตัวนะครับแต่อิชินเนี่ยสับแถวที่ ชิรายุกินะ ตัวละครอีก4ตัวที่อิชินไม่ได้ไปสับเนี่ยโดน active เลือดไหลนะตายเลยนะครับซึ่งเหลือเลือด ตัวละครแถวข้างๆเนี่ยเหลือเลือดเยอะนะตะกี้ผมไม่ได้ดูว่ามันเหลือเท่าไหร่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage เลือดไหลตัวละครที่อิชินไม่ได้ไปสับเนี่ย มันโดนเลือดไหลไปเท่าไหร่นะครับ ผมจะคิดของเนมุเนลคิดแล้วก็อุราฮาระ3ตัวก็แล้วกันนะครับ ให้นับเป็นเลือดไหลที่ active ไปนะครับ อุราฮาระเนี่ยโดนเลือดไหลไป 10 ชั้นนะครับ เนมุกับเนลคิดเนี่ยโดนไปคนละ 9 ชั้นเท่ากันนะครับ ผมได้เอา damage ที่ 10 ชั้นแล้วก็ 9 ชั้นตรงนี้เนี่ยไปบวกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเนลคิดเนี่ย โดนเลือดไหลไป 3,992,000 นะครับ ขาดอีก 8,000 นะครับ จะโดนเลือดไหล 4 ล้านนะครับ ซึ่งแนวคิดตานี้เนี่ยเลือดมันมากกว่า 50% นะครับ หลังจากที่ผมได้ย้อนกลับไปดูนะ แต่เลือดจริงๆของเนลคิดเนี่ยจะมีอยู่ที่4,600,000 นิดๆนะครับ ถ้าหากว่ารวมกับ soul ต่อสู้พิเศษใน arena นะครับที่จะเพิ่ม HP ให้ตัวละครตัวนั้นๆเนี่ย 100% นะครับ ก็จะมีอยู่ที่4,600,000 นิดๆนะครับ ซึ่ง damage หลายๆที่แนวคิดโดนไปเนี่ยตรงนี้นะ โดนไป 4 ล้านนะครับ ผมจะคิดไป 4 ล้านก็แล้วกัน มันขาดอีก 8,000 นะ โดนไป 4 ล้านครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ HP ที่มีเนี่ย ก็จะโดนเลือดไหลไป 85% เลยนะครับของ HP ที่มีอยู่นะ คือเยอะไหมครับ ต่อให้เลือดเหลือสัก 80% เนี่ย แล้วก็ทางว่าอิชินสับแล้วก็ active เลือดไหลไปเนี่ย ยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับ ถ้าหากว่ามีเลือดต่ำกว่า 85% นะครับ เพราะว่า มันโดน active เลือดไหลไป 4 ล้านอ่ะ ซึ่งแนวคิดตัวนี้เนี่ยมีเลือดแค่4,600,000เอง แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยตอนที่อิชินสับเนี่ยแนวคิดมีเลือดไม่ถึง 70% เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ตายนะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเลือดเหลืออยู่ 80% อ่ะยังไงก็ตายนะครับโดนเลือดไหลขนาดนี้เนี่ย4 ล้าน damage นะ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนมูเนี่ยโดนเลือดไหลไป4,200,000นะครับ เลือดจริงๆของเนมูเนี่ยจะมีอยู่ที่4,700,000นะครับ เท่ากับว่านะครับเนมูตานี้เนี่ย โดน damage เลือดไหลไป 88% ของ HP นะครับ4,200,000นะ โดน active เลือดไหลไป4,200,000แล้วก็เลือดจริงๆของเนมูเนี่ย มีแค่4,770,000นิดๆนะครับ แล้วก็เนมูในเกมนี้ก่อนที่อิชินจะสับเนี่ยเลือดมันเหลือไม่ถึง 50% เลยด้วยซ้ำนะครับ ยังไงก็ตายอ่ะ เพราะว่า เลือดไหลที่โดนไปเนี่ยมัน 88% ของ HP ที่เนมูมีอยู่ในเกมนี้เลยนะครับเรียกว่าเยอะมากๆนะ ส่วนอุราฮาระเนี่ยก็จะมีเลือดอยู่แค่2,700,000กว่านะครับ ถือว่าน้อยอ่ะ น้อยมากๆ แต่ damage เลือดไหลที่โดนไปนะครับ 4,700,000นะครับ คือมันทะลุ 100% ของ HP ที่อุราฮาระมีเลยนะครับ ต่อให้อุราฮาระเนี่ยมีเลือด 100% เต็มๆนะ โดน Active Damage เลือดไหลไปเนี่ย ตายแน่นอนนะครับ เพราะว่าอุราฮาระตานี้เนี่ยโดน Active Damage เลือดไหลไปเท่าไหร่ครับ 4,740,000 นิดๆนะครับ ซึ่งมัน เกิน limit ของ HP ที่อุราฮาระมีอยู่นะครับ ตายแน่นอนครับต่อให้เลือดมี 100% นะครับเจออิชินสับไปเนี่ยแต่ต้องไม่สับแถวที่อุราฮาระอยู่นะครับต้องไปสับแถวอื่นนะถ้าสับแถวที่อุราฮาระอยู่เนี่ยมันจะยังมีเด้งเลือดขึ้นมาสู้อยู่นะครับจากหอเต่านะเพราะว่าหอเต่าเนี่ยตัวไหนที่โดนตีนะมันก็จะฟื้น HP ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ไปตีมันเนี่ยมันไม่มีการฟื้น HP เด้งสู้ขึ้นมานะครับมันก็จะตายแบบนี้เลยนะครับแต่แถวที่อิชินไปสับเนี่ยมันจะไม่ตายนะครับต่อให้มันจะ active damage เลือดไหลไปกี่ล้านก็ตามนะครับมันจะยังมีเด้ง HP เนี่ยขึ้นมาสู้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเลือดเหลือต่ำกว่า 60% เนี่ยแถวไหนที่อิชินไม่ได้ไปสับนะขนาดอุราฮาระเนี่ยมีเลือด 100% อ่ะยังไม่รอดเลยนะครับโดน active เลือดไหลไป4,700,000 damage เนี่ยเกิน max HP 100% ของอุราฮาระไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับมันก็จะประมาณนี้นะในส่วนของตัวละครอิชินนะครับที่ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูกับคนนี้อีกรอบหนึ่งนะโอเคครับแล้วก็จะให้ป้า ulti ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยโทเซนจิ้มไป แล้วก็ตามด้วยเบียร์คุยะไปนะครับเพิ่มเลือดไหลไปก่อนนะ3ชั้นนะครับ rune ครบนะ ต้อง rune ครบนะครับถึงจะเพิ่มเลือดไหลไป3ชั้น แล้วก็ตามด้วยอุนเคียวราไปนะครับ แล้วก็เนลทิมไป โอเคครับ23ล้านนะเนล แล้วก็ซุยฟงปาดไปครับ44ล้านนะรวมกับ damage เลือดไหลไปครับแล้วก็โดไปครับ ปุ้มไปนะครับเนลคิดโดน active เลือดไหลไป รอบนี้เหมือนจะโดน damage เลือดไหลไป4ล้านกว่าเลยนะ4ล้านน่าจะ4ล้านกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะจะมารีวิวทีมเลือดไหลนะครับความจริงเนี่ยมันจะมีอยู่2ทีมนะครับสำหรับทีมเลือดไหลนะ เดี๋ยวอีกทีมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าอีกทีมเนี่ย มันโหดกว่าทีมนี้นะทีมนี้ว่าโหดแล้วนะครับอีกทีมเนี่ย โหดกว่านี้เยอะเลยนะครับโอเคครับจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าหากว่าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีครับผม